เย
เย่อาร์ตบอกมือหน่อย
้
เย่พร้อมแล้วนะคะทรายก็พร้อมแล้วนะคะ งั้นพวกเรา ไปเลย โอ้โห แล้วเราตัดโอ๊กมาเยอะกว่าบี
เฮียกูนึกว่าไม้กูไม่พอ
<laughs> เยอะใช่ไหม
อืม อืม อ้าว
อุ๊บ หนึ่ง สอง
เอ่อ ไม้ไม่พอ
ไม่ได้นะ ห้าม <laughs> พลิกแพงเอาพลิกแพงเอา
ก็เอาเวลานี้เอาเวลานี้ก็มันเป็นเวลาสร้างบ้านไม่พอก็แค่ไปขุดแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้
ได้แค่ของที่มีอยู่ทั้งหมด
เราจะทำบ้านเสาสองสีนะครับ <chuckles>
ใช้ได้แค่ของที่มีทั้งหมดอุ้ย ต้อง อันนี้ต้อง
อา
เองต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เขา
ได้แล้ว
เรียกว่าอะไรวะ ต้องแบบ
ได้ได้แล้วได้แล้ว
นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
จัดไป
เออ ดัดแปลงเอา โอ้ย
เน้นโทนเดียวบอก
ทุกคนเวลาผ่านไป 4 นาทีแล้วนะ
โอ้ช่างไวเสียเหลือเกิน
โอ้ย
อืมไม้ไม่พอ
ตกหลายรอบแล้ว
อา
เฮ้ย เทรดกันได้นะ เทรดกันได้นะ แต่อยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามจะให้เทรดหรือเปล่า
มัวแต่ไปเข้าห้องน้ำไง อืม
เป็นไรอะ ชูวู
ขี้
อ๋อ คิดว่าไปชูวู
<chuckles> เฮ้ย
โอ้โห
ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละทรายไม่พอเปล่า
โอ้ สายที่ขุดมา1 สแต็ก
อ้าขาดหนึ่ง ขาดหนึ่ง
โอ้ย เลือดจะหมดตัวแล้วตกจากที่สูง
<chuckles> ขาดหนึ่ง
ตายจะเอาไปทำอะไร ไปทำแก้วใช่ไหม
อาทำกระจกครับ <chuckles>
อ่ะ นี่นี่นี่เอา
อุ๊ยขอบคุณครับ ว้าว
คนดี
กี่อันไม่รู้
ใช่ๆ
จริง
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
อา
อาร์ตนี่เขาเป็นคนดีนะคะ โอ้ย เลือดจะหมดตัวแล้ว พอตกจากที่สูง อุ้ยดูบ้านอาร์ตดิ โอ้ยสวยอ่ะ
บ้านน้องเน้นแบบ อืม นั่นแหละ ถ้าผิดแผนด้วยประเด็น
<laughs>
ดิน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 
แอบ ตกอีกแล้ว
ที่ขุด อิอิ ฉันมีวิธีการหาดินแล้ว
อ๋อ ขุดจากดินใช่ไหม ได้ไม่ผิด
<chuckles>
อยู่ในพื้นที่ของตัวเองไม่เป็นไร
บ้านผมไม่เน้นสวยบ้านผมเน้นเสร็จ
มาเลย
ถังน้ำไม่มี
มาเลงไม่กลัวแต่กลัวมายิง อะไร
ให้อะไร
เออ โอ้ยฝนตกอีกแล้ว
เรามีแครอทนะ
เลือกแครอทหน่อย
ก็เลือกแครอทหน่อย
เรามีกระเจียวนะ
ขอเลือก แตงกวาหน่อย <chuckles>
เลือกแล้วอย่าวางแตงกวาที่เดิมได้ไหม
อะไรครับเนี่ย
<chuckles> ไม่ต่อแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ไปไม่เป็น
<laughs>
<laughs>
เหลือเวลาอีก20 นาที
เชิญเลย
โคตรเร็วเลย
มันเร็วไป
เวลา
เวลาเร็วมากอ่ะ
ผมจัดแต่งสวนแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
30 นาทีหาของ15 นาทีสร้างบ้านเท่าไหร่นะพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้เพราะทุกคนมีพื้นฐานของการเล่น Minecraft ที่ดีทุกคนเก่งอุ้ย
เออโอเคลืมขุดดอกไม้มาเพิ่มเอาต้นไม้มาวางแทน
โหบ้านอาร์ตยังสวยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
บ้านน้องเน้น minimal หลังคาไม่ต้องมี
<laughs> เออพี่ไม่รู้จะทำหลังคายังไงเลยเนี่ยหอยยา
<laughs> โอ้โฮทำอะไรได้ครับเนี่ย
โอเค
Stone Bridge Bridge
สโตนบิชหมายถึงหินใช่ไหม
ใช่ Stone Bridge
อ๋อหมายถึงหินแหละ
ไม่ใช่สโตนบิชนะ
ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Bridge เอามาก็ได้
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงขอบคุณสำหรับซาวค่ะ
อ้อ
พอดีว่าใช้สมาธิอยู่
เฮ้ยเขามีสมาทงสมาธิว่ะ
เยี่ยม เรามีสมาเหมือนกันนะ
ฉันนี่สมอง
สมาสมูสมิทุกคน15 นาทีผ่านไปแล้วนะครึ่งทางแล้วนะคะ
ครับวางหลังคาแล้ว
เออพี่กำลังวางหลังคาเหมือนกันหลังคาแบบโมเดิร์นของพี่อุ้ยดูบ้านอาร์ตดิอุ้ย
<chuckles> หนอนน้อยเรื่อง
นี่สิ
อุ้ยอุ้ยแท็บดอครับไงวะ
พามางั้นแหละ
ครับแบบป้ายอะ
ได้
<laughs>
อ๋อเออคล้ายๆคาป้ายแต่ว่าไม่ต้องใส่ข้างล่างเนาะ
ใช่
ทัวร์บ้านครับ <chuckles> ไม่มีอะไรทำสมองโล่งครับไม้ไม่พอ
สมองโล่งหรือว่าคิดถึงพี่มีน
โล่ง สมองโล่ง
ไม่ได้คิดถึงพี่มีนเนาะ
อืมใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนพี่ขุดดินมานี่ว่ะดินอยู่ไหนวะ
<chuckles> ดินพี่ก็ขุดใต้บ้านเอาดิ
อ๋ออยู่นี่
<chuckles>
นี่เจอแล้ว
ที่เขามีสวนย่อมๆ
มีสวนครับมีสวนครับอยากได้บล็อกไอ้นี่มากเลยอะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะซิลทัสอะ
<chuckles> ที่ขุดอะนะอยากได้เหมือนกันนะอยากได้ไม้อะจะมาทำ trapdoor อะ
เอาไปดีเอาไปดีบอกเรื่องพี่มีนมาก่อนไม่งั้นไม่ให้
<chuckles>
เสร็จแล้วบ้านพี่
เสร็จแล้วเหรอโอ้โหโคตรไว้
โอ ยดูบ้านอาร์ตไอ้เหี้ย พวกมึง Oh my god ดูบ้านกูดิ Oh my god
ไปดูบ้านน้องก่อนอีหยังวะ ทำอะไรของพวกเนี่ยอะไรเงี้ย
อาร์ตบ้านเองอะไม่ต้องอะไรแล้วแหละแค่นี้บ้านเองก็ อลังการไม่รู้จะอลังการยังไงแล้ว
อืม
บอกเลยน้องๆต้องชอบบ้านพี่อาร์ตแน่ๆเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวต้องมีพี่อาร์ตสองสร้างบ้านหน่อยแล้วล่ะ
อาสอนสร้าง <chuckles>
ต้องเป็นพี่อาร์ตสอนสร้างหน่อยละ ทำดีไม่ไหว
พี่อาร์ตสอนเกี่ยว
อุ๊ย
<chuckles>
เปล่า
บ้าบอ รับไม่ได้
คิดอะไรกันนะโอ้
อ๋อหมายถึงสอนตกปลาถูกไหม
แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ใช
ใช่
่
โอ้ยพูดตอบ
นี่แค่นี้
เออ
กันเลยอ่ะ
เสร็จแล้วโอ้โหหลังบ้านนี่แบบ
โอเค
สวยสุดแล้วหน้าบ้านไม่อยากอวดเท่าไหร่หรอก <chuckles>
โหที่บ้านควรจะต้องมีไฟบ้างนะ พร้อมยังคะทุกคนเอ้ยเวลายังเหลืออีก4 นาทีเชิญตกแต่งบ้านได้ตามใจชอบเหลือ4
เหลือไม่เหลือด้วยเหรอ
นาที
ถึงจะเหลืออีกเนาะ <chuckles> คนก็รู้เร็วแน่กัน
โห 30 นาทีนี่มันเร็วไปใช่ไหมเนี่ย
เร็วเร็วมากเลยอะที่ตั้งเวลาขนาดเนี้ยเร็วมาก
ใช่เหรอ เร็วไปเหรอ โหโหเศร้าอ่ะ นี่30 นาทีทำกันได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะพวกเองอะโคตรเก่งเลย
ไม่จริงอะ <chuckles> ไม่เคยสร้างอะไรสุดขนาดนี้มาก่อนแป๊บนึงนะ เนี่ยสุดละ <chuckles> สุดทรัพยากรไม่มี อ่า <chuckles> เฮ้ยจริงๆเอาไว้คอนกรีตมาแต่งเติมนิดหน่อยอะไร ไม่ทันแล้ว <chuckles> เตียงมันดูโล่งๆ
ในบ้านนะ
<chuckles> เออ โล่งจัดเลย
ในบ้านอย่าเอาอะไรเลย เวลาขนาดนี้เอาในบ้านก็พอเถอะไม่เล่น
เออเอานอกบ้านอย่างเดียว บ้านพี่มีหน้าต่างนะ เย็ด
บ้านน้องก็มีนะ
เป็ด โอ้โหเย็ดแค่ เฮ้ยเฮียกูเอาบล็อกใบไม้มาทำอะไรเนี่ยลืมเลยแม่งเอ้ย
ต่างกันเลย
อ้าวกูเอาบล็อกใบไม้มาทำไมเหลือเวลาอีก1 นาทีทุกคน ลืมเลยกูเอาบล็อกใบไม้มา
โคตร
เห็นอาร์ตแล้วนึกออก
เฮ้ยฝนตก
เหลือเวลาอีกแค
ขอใส่
อย่าง
่1 นาทีจับเวลาย้อนหลังทุกคน1 นาทีสุดท้ายเก็บรายละเอียดบ้านของใครของมันนะคะ ใครพร้อมแล้วให้มายืนหน้าบ้านของตัวเองนะให้ยืนบนกล่องของตัวเอง โอเค เวลาดังแล้ว
เงียบ
โอเคมาดูบ้านของพี่ทรายก่อนเลยแล้วกันนะ นี่นะคะอันนี้ก็คือบ้านของพี่ทรายนะคะ ในบ้านซึ่งไม่มีอะไรเลยโอ้โหดูหลังคาดิถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือแบบ งูเงี้ยวเขี้ยวขอเต็มบ้านเลยนะ
<chuckles>
สีฟ้ามันดูสีฟ้ากันนี้จะเป็นบ้านของอาร์ตไหนนายแบบขึ้นไปบนบ้านดินายแบบ ไอ้ยนายแบบขึ้นไปบน
อยู่ไหนอะ
ไหนพี่ทรายอยู่ไหนวะ
บ้านพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ spectator พี่
พี่ทรายอยู่ไหนวะ
ตาย spectator อยู่
spectator อยู่
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านของ อาร์ตกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะ preview บ้านให้ดูนะคะ
นี่นี่นี่
โอ้โหมีปล่องไฟด้วย
มาเดี๋ยวผมพา
เดี๋ยวเราไปให้เจ้าของบ้านเราพาทัวร์ดีกว่าไปเจ้าของบ้านพา
เดี๋ยวผมพามาเพล
หาแล้วของบ้านผ่านทัวร์
ทัวร์หน่อย
อันนี้ก็พอเวลาขุดเมืองมาเสร็จใช่ไหม
ไหน อ่าฮะ
แล้วก็เผาของตรงนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยมีฟังก์ชันด้วยโอ้ย
เฮ้ยให้ด้วย เออ
แล้วก็
ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าแนว เก็บของปลูกต้นไม้ไว้
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิมี
ที่
เห็นไหมเขาบอกแล้วเขามีที่วางชุดด้วย
นี่ด้วยอ่ะโอ้ยมีราวตากผ้าด้วยอ่ะโอ้ my god
แล้วอันนี้ต้นไม้
ในบ้านอย่าเอาอะไรเลย
โล่งจัดเลย
เวลาขนาดนี้เอาในบ้านก็
เออเอานอกบ้านอย่างเดียว
พอเถอะ ไม่เล่น
นี้ห้องเก็บของอะไรพวกนี้
ไอ้เหี้ย
ข้างบน
สั่ง <chuckles>
ไหน
โอ้โฮเขายังมีวิธีโอ้โฮ
โอ้ยเปิดประตู
เวลาแค่นี้ยังมีวิธี
ไหน
ยังมีการวางเฟอร์นิเจอร์ด้วย <chuckles> ด
ไหนูโอ้โหดูดิ โอ้ my god เฮ้ยยอมเขาจริง
นี่ อันนี้ อันนี้สมมติถ้าเราใช้ใช่ไหม
ๆอ่ะฮะ
เราก็ดูดลมขึ้น
ทำอาหารนะอ๋อ
แต่ปกติมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วก็มีควันขึ้นไปข้างบน
ตอนแรกผมก็จะทำแบบนี้
อ๋อ
มันจะดู แต่มันผมว่ามันไม่สวยก็เลยทำแบบนี้ไปเลยทำแบบข้างทำแบบเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ก็คือแบบว่าทำกับข้าวเสร็จปุ๊บ
เฮ้ย
แล้วอันนี้ก็คือ
ควันก็ขึ้นข้างบน
ใช่ครับแล้วอันเนี่ยเห็นไหมวงปล่องไฟมันก็ขึ้นข้างบนมันขึ้นพอดีตรงเดียวกันเป๊ะอันนี้คือผม
อ่ะฮะ อ๋อ
โอ้โฮ
ทำรั้วไม่ทัน มันต้องเป็นแบบว่าหลักการหน่อย
อ๋อความดีตรงนี้จะมีคันรั้วใช่ไหม
เออ
อ๋อโหแต่แค่นี้ก็แบบสุดแล้วนะ 30 นาที
แต่แบบนี้ก็สวย
อย่าฉันอาย
อุ้ยดูรายละเอียดรอบบ้านดิโอ้ my god ดูรายละเอียดรอบบ้านนะคะ
อันนี้ก็คือเนี่ยอันนี้ก็คืออันเนี้ย ประตูรั้วแล้วก็อันนี้ก็คือไอ้สแตร์
อือฮึ อือหือ
ผมจะมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้แหละเสียเวลาที่สุดก็คือตรงนี้ แต่ถ้าจะมีเวลามากกว่านี้จะเป็นมีห้องใต้ดินไปด้วยอันนั้นจะเป็นห้องเก็บของ
อ๋อ โอ้โหโอ้
โอ้โฮ
my god
อย่าฉันเขิน
เราไปดู บ้านเจนอสกันก่อนไหนไหนไหนเจ้าของบ้านยืนหน้าบ้านสิเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปเจ้าของบ้านมายืนหน้าบ้านดิไม่ไอ้ยะโอ
<chuckles> อ้าวหวัดดีมาที่บ้านฉัน้ไหมไปๆๆไปๆไปอยู่บ้านฉันไป
สุดยอ ด สุดยอด
เร็วเร็วไปบ้านฉันหน่อย
โอ้โห 30 นาทีนะคะทุกคน
ไป ไปดีไปบ้านฉันหน่อย
ยอดไหนไหนพาทัวร์บ้านหน่อย
ตามสภาพ <chuckles>
อันนี้คือในบ้านของเจนอสใช่ไหม
<chuckles>
เอ้ย
อย่า
เขายังมีวิวดียังมีพงมีพื้น
เนี่ยถ้าตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ยเป็นกระจกหน่อยเหมาะเลยอะ
วางไม่ทัน
อ๋อแบบเป็นบ้านหลังคาเนาะ
อืมกระจก
ใช่
มีกระจกหมดก่อน
อืม เออ
<chuckles>
แล้วบ้านแบบเนี้ยทรงเนี้ยก็คือแบบว่าตรงเนี้ยคือลงใต้ดิน
สวย
เส้นเนี้ยก็คือลงใต้ดินเป็นห้อง
ใช่
เออดีเลย
ใต้ดินอีกทีหนึง
เอาเวลาไม่ทันไง
จะเหมาะมากเลย
ม
ไม้ไม่
เป็นไง
า
พอด้วย
ไหนมีมุมไหนอีกเจเนาะ
หลังบ้านครับผมโอ้โฮโคตร โคตรภูมิใจภูมิใจสุดแล้ว
โอ้ยมีสวนหย่อมด้วยดูดิ
มีปลาว่ายน้ำด้วยนี่น้ำไม่เท่ากันด้วยไง
อ๋อน้ำที่ปลาที่อยู่ในกระป๋องใช่ไหม
นี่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 แล้วเรื่องพี่สายลบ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 
โอ้โห ไหน
เฮ้ย
นี่
<chuckles>
ไอ้ยาบ่อปลา
ไงอะ <chuckles>
โอ้โหเออคือแบบถ้ามันเป็นบล็อกหญ้าคงจะดีนะเนาะถ้าพวกเรามีซิลทัสอะเนาะ
อืมไง
ไอ้อุ้ยเขามีไอ้นี่ด้วยนะคะทุกคน
อันนี้ขุดอยู่ใต้ดินเลยนะเนี่ย
เขามีไอ้นี่ด้วยนะนี่เจนอสเขามีนี่ข้างบนด้วยเป็นดาดฟ้าใช่ไหม
เขาเป็นเสาอากาศพี่
อ้าวไม่ใช่ดาดฟ้าเหรอ
ไม่มี
อ๋ออันนี้คือเสาอากาศนะไม่ใช่ดาดฟ้าแต่อย่างใดเฮ้ยดูดิบ้านเจนอสเขามีต้นไม้ด้วยนะโอ้โห
<chuckles> อ๋อ <chuckles> โอ้โฮกำลังวางน้ำอยู่แล้วต้นไม้ก็เกิดขึ้นมาพอดีอะ
อื
<chuckles>
อสุดยอด
เนี่ย แนะนำสุดแล้ว ไปตรงนี้แนะนำสุดในบ้านอย่าไปดู
เออมุมนี้สวยนะคะนี่เขาแนะนำมุมนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ยดีอ่ะบ้านพี่ไม่มีอะไรเลยเน้นข้างนอกอย่าเข้าข้างในข้างในไม่มีอะไรเลย
<chuckles> ในข้างนอกเหมือนกันเราคือพวกเดียวกัน
เน้นข้างนอกเออข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนมันก็เป็นบ้านธรรมดาเดี๋ยวเข้าให้ดู
โอ้บ้านผมก็ไม่มีอะไรพี่
เนี่ย
หลอกมีอะไร
โอ้โหบ้านเองอะครบพร้อมทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์บ้านพี่แบบไม่มีอะไรเลยแล้วก็ใช้เวลาในการหาของกันทั้งหมดเท่าไหร่15 นาทีแล้วก็สร้างทั้งหมด30
15 นาที
นาทีนะคะ <laughs> ถ้าใครชอบบ้านของใครนะคะสไตล์ไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
อ่ะ
ผมขำไป
<laughs> เฮ้ยพี่ว่ามันดูดีนะน่ารักดีเนาะพวกเราอย่างเงี้ย
แบบ สามหลัง
คนละแบบคนละสไตล์เลยอะ
<chuckles>
ส่วนมากแบบเวลาแค่นี้เราก็คงจะใช้ได้แค่พวกวัสดุไม้อะเนาะ
อืม
อุ้ยแต่บ้านอาร์ตแบบโอ้โหดีมากเลยอะ
ใช่ คือสุด
ทำชั้นข้างบน
ไหนไหนขึ้นไปดูหน่อย
สวยไหมแบบนี้สวยปะ
ไหนไหนขึ้นทางข้างบนใช่ปะเอออย่างเงี้ยเออสวย
หรือว่าแบบเดิมแบบเดิม
แบบนี้แบบมันสามารถมองลงไปข้างล่างได้อะดีดี
อืมวิวดีจัดโอ้โฮแล้ววิวแบบพระอาทิตย์กำลังจะตก
โอ้ยโคตรดีอะโอ้โหแบบคือบ้านอาร์ตคือแบบ perfect อะนี่นะคะทุกคนก็เป็น พ่อค้าก็เดินไปเดินมาอยู่นั่นแหละ ไหนทุกคนกวักมือดิกวักมือดิแงะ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 
ดีแล้ว เย้
เย้ นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แข่งสร้างบ้านแบบมีแบบกติกาอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ เวลาไม่เต็มเป็นใจเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถ พ่อค้า ไม่รู้เรื่องเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้ถึง 300 วิวนะคะ เราอาจจะเปิด challenge <laughs> ดูดิ ลามามันมองหน้าพอค้าแบบเหมือนอารมณ์แบบอยากเข้าเฟรมอะร่วมด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไซส์นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ